ปีใหม่ดูแลคุณคิวเททุกอย่างหรือเข้าใจว่าคุณคิวเทชอบอะไรไม่ชอบอะไร
แล้วก็เป็นทั้งครอบครัว แล้วก็เป็นทั้งที่ทำงาน เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานเขาเป็นทุกอย่างให้กับผม ผมก็ขอโทษเขา แล้วก็รู้สึกผิดจริง ๆ
แต่มันก็มีแบบส่ง
ให้เขาคุยกันอยากให้เขาดีกัน
เหมือนเป็นสัญญาใจแบบประมาณประมาณประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คือวัยรุ่นอ่ะทำมาด้วยกันไง
เสร็จ
อ๋อแล้วก็ทำมาด้วยกัน
feel นั้นอ่ะ feel ทำยูทูบเบอร์ด้วยกัน
อันนี้คือเราเราก็รอ
แต่ถ้าเกิดกลับไปกลับไปทำงานด้วยก็โอเค ถ้าคิวเทให้อภัย
ถ้าคิวถ้าคิวเทโอเค
ก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกลึกๆ
ก็เบื้องต้นเขาก็เสียใจนะที่เขามาเพราะว่าเรื่องที่ออกไปในกระแสสังคมตอนนี้มันรุนแรงนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่ทนายเอาหลักเขาหลักฐานมาให้ผมดูเนี่ยตรวจพยานหลักฐานแล้วเนี่ยก็ ผมมองว่ามันเป็นความรักอ่ะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดมันเป็นเรื่องการไม่คุยกันจริงๆเอ่อกลุ่มนี้นะฮะ ผมดูเหมือนเขาเป็นครอบครัวกันนะ เพราะจากที่เขาให้ข้อมูลผมทั้งสองฝ่ายเนี่ยพูดไปร้องไห้ไป นะไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้องน้ำหวานแล้วก็น้อง น้องใจแอนนะพูดไปร้องไห้ไปเพราะว่า เหมือนกับว่าเข้าใจความรู้สึกคุณคิวเทนะคือทางคิวเทก็รักแหละทางนี้ก็รัก เพียงแต่ว่ามันมันเหมือนมีเรื่องไม่คุยไม่เข้าใจกันอ่ะเหมือนว่าทำงานกันมานานแล้วบางทีมันแบบ เออผมเปรียบอย่างนี้ดีกว่าเหมือนคนอยู่ครอบครัวเดียวกันเหมือนผัวเมียพ่อลูก แม่ลูกไม่คุยกันจนเกิดเป็นกระแสข่าวเนี้ยแล้วผมเชื่อว่า ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม พอฟังแล้วเนี่ยเมื่อกี้ทนายสอบข้อเท็จจริงเนี่ย ร้องไห้ทั้งคู่ สิ่งที่คิวเทเสียใจเนี่ย ใจแอนน้ำหวานแล้วก็น้องอีกคนนึงก็เสียใจ อันนี้เราไม่พูดถึงคนที่ขโมยของนะเพราะคนที่ขโมยของเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่านั้นทำผิดก็ต้องรับผิดไป แต่ที่คุยกับทนายทั้งหมดคือ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะมันเป็นเรื่องความรักอะแต่เขาไม่ได้คุยกันแค่นั้นเองเขาเสียใจเท่าๆกับคิวเทเลย
แล้วจะยังไงครับ จะเข้าไปคุยหรือจะยังไงฮะ
เบื้องต้นก็คือ คงจะต้องคุยพูดคุยอะครับเพราะโดยโดยจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องกระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรเลยอะในทางกฎหมายไม่มีอะไรเลยเพราะว่า ถ้าพูดคุยกันแล้วผมดูว่าเขาจะกลับมารักกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะเมื่อกี้เห็นแล้วน้ำตา ของของพวกเขาเนี่ยเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องธุรกิจ มันเป็นเรื่องที่เขาผูกพันกันเขาอยู่มาด้วยกันแต่เขาไม่ได้คุยกันบางเรื่องเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกัน มันเกิดการ เข้าใจผิดอะทนายพูดได้แค่นี้แต่เชื่อว่าเดี๋ยวพอได้เวทีนั่งคุยอะ มันจะเป็นอะไรที่ เอฟ ซี ทุกคนยิ้มอ่ะ
อืม คือเราทำงานกับคิวเทมานานมากแค่ไหนครับ?
อืม
นานค่ะสองปีเหมือนดูแลคุณคิวเททุกอย่างหรือเข้าใจว่าคุณคิวเทชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว
รักเหมือนเดิม
อืม
จุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันน้อยใจ
รู้สึกว่าน้อยใจขนาดนั้นน่ะครับ
มันไม่
เออก็แบบช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จริงๆแล้วอ่ะเราเป็นการเข้าไม่ได้คุยกันมากกว่าไม่
อืม
อืม
ค่อยเคลียร์กันมากกว่าแต่จริงๆเราก็ยังรักเหมือนเดิมทำงานเต็มที่ทุกคนเต็มที่หมดเลย
อือฮึ
อืมทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะคุยกันล่ะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเราสนิทสนมแล้วก็รักใคร่กัน
คือจริงๆแล้วเหมือนกับว่าพอเราแบบเออเขาเรียกอะไรอะมันเป็นครอบครัวอะค่ะพอแบบทุกคนแบบเริ่มแบบมีการเปลี่ยนไปนิดนึงก็อาจจะแบบ
ใกล้ชิดกัน พอมันสนิท
ใช่
มันใกล้ชิด มันเลยรู้สึก
มันเลยไม่รู้ว่าเราต้องขอเป็นผู้หญิงด้วยค่ะไม่กล้า
ต้องคุยยังไง?
อืม
ไปแบบ
ก่อนหน้านี้เคยมี
อืม
อืม
การลองพูดคุยกันไหมคะเกี่ยวกับ
อืมเคย
มี
ประเด็นที่
เคยคุยกันไหม?
คุยมีมีคุยบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยกันลง detail ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วนี่ถ้าเกิดคิวเทให้เข้าไปคุยเรายินดีไหม?
อืม
ยินดีค่ะอยากอยาก
อยาก
คือเราอยาก
อยากแบบ
คุย
จะไปคุยใช่ไหม?
คุย อยากให้เข้าใจกันมากกว่านี้ค่ะ
เออ แล้วถ้าเกิดจะกลับไปทำงานเรา
อืม
ได้ค่ะจริงๆจริงๆเราก็ยังเขาเรียกอะไรเหมือนก็ยังโอเคกับเขาอะไม่ได้โกรธเขาเรื่องตรงเนี้ยค่ะ
เป็นไปได้ไหม?
อยากจะ
อืม
อืม
พูดอะไรไปถึงคุณคิวเทครับ
อืม
ก็แบบขอบคุณที่เขาสอนงานหวานนะคะแบบเขาสอนงานหวานดีมากๆแล้วก็เข้าใจเขาในมุมของ
อืม
อืม แต่สิ่งที่คุณคิวเทพูดมาทั้งหมดเนี่ย
เขา
มันก็ ก็เป็นข้อเท็จจริง ถูกไหมครับ?
หวานว่าบางเรื่องเหมือนว่าเขาน่าจะเข้าใจกันผิดอะค่ะ
อืม
อืม
เรื่องที่อะไร
คืออย่างอย่างที่บอ
จริง
ที่เข้าใจผิดบ้าง
กว่าเออมีอะไรที่แบบเข้าใจผิด
อย่างเช่นเรื่องของการขอขึ้นเงินเดือนอะไรประมาณนั้นน่ะมีส่วนไหนที่ว่ามีการเข้าใจผิดบ้าง
ๆอันนี้แบบต้องให้ทางคุณทนายเขาเป็นคอยคนปรึกษาค่ะ
อื
แต่เหมือนมันมีประเด็นที่บอกว่า
ม ๆ ๆ
อา อาจจะมีการพูดแล้วให้ร้าย หรือว่าพูดลับหลัง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือมันเป็นการเข้าใจผิดหรือว่ายังไง?
ใช่ค่ะหมายว่ามันเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่าจริงๆเหมือนพวกเราก็คือมีไม่มีเจตนาที่จะ
การโพสต์กัน
คือตอนนี้ในในโซเชียลก็มีการเข้าใจผิดกัน
อืม
นะครับ แล้วก็ผมก็ฝั่งพี่คิวเทก็อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันด้วย มันมีรายละเอียดอะไรมากมายมากกว่านั้นครับ ก็ผมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะออกมาพูด เพราะว่าในตอนนี้สังคมเขาก็คือที่พูดไปมันก็มันก็เกินเลยไปหน่อยครับ เพราะว่ามันมีมันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านั้นครับ เพราะว่าเราก็เป็นทั้งครอบครัว แล้วก็เป็นทั้งที่ทำงาน เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานเขาเป็นทุกอย่างให้กับผม ผมก็ขอโทษเขา แล้วก็รู้สึกผิดจริงๆ แล้วผมก็ ผมรักครอบครัวนี้มากๆครับ แต่ณวันนี้ผมบอกตรงว่ามันก็มีเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจกัน เหมือนที่พี่ทนายพูดว่ามันก็เหมือนครอบครัวหนึ่งที่ลูกและพ่อยังไม่เข้าใจกัน ผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นครับก็อยากให้มาคุยกัน
ถ้าเป็นไปได้ทุกอย่างจบลงอยากจะกลับไปเป็นครอบครัวเดิมอยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะครับ ก็ต้องให้เกียรติความรู้สึกของทางนั้นด้วยว่าเขาอยากจะร่วมงานกับเราไหม แล้วก็มันหลายๆอย่างอะครับ
แต่ถามว่าในใจตอนเนี้ยเราก็ยังรู้สึกเป็นครอบครัวกันอยู่ไหม
เป็นอยู่เหมือนเดิมครับ
เห็นไหมบอกแล้วมานั่งฟังแบบทนายจะรู้ว่าไม่มีอะไรเลยเขารักกันเนี่ยทนายนั่งฟังทนายจะร้องไห้เลยแล้วที่สำคัญนะ เขามาติดต่อทนายเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าทนายเป็น เอฟ ซี คิว เท นะ
อืม
จริงๆทนายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยตัวผมเองเนี่ยผมกลับจะถามพวกเขาด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นเราเสียดาย
อืม
เพราะเราเป็น เอฟ ซี เป็นโอป้าเนี่ย คิว เท เนี่ยครอบครัวผมลูกผมภรรยาผมเป็นหมดเลย นะครับเราก็เลยพอวันนี้ได้พูดคุยบอกอ๋อมันเหมือนพ่อลูกไม่คุยกันอ่ะทั้งบ้านเลยเหมือนลูกเหมือนพ่อมีลูกอยู่ สามสี่ คนอ่ะแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับไอ้ลูกที่ขโมยของนะ